ตี๋ ธนพลซัดอายุไม่ใช่อุปสรรครัก ส่งดอกไม้ให้แอฟ ชื่นใจเป็นข่าวกับคนที่ชอบ ชาวเน็ตถึงกับร้องฮิ้วจิกหมอนกันรัวๆเลยล่ะค่ะ เมื่อฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของหนุ่มหน้าใส ตี๋ ธนพล ต่อเรื่องราวข่าวลือความรักที่ถูกจับตามองกับนางเอกรุ่นพี่อย่างสาวแอฟ ทักษอร โดยเจ้าตัวได้เปิดใจเต็มๆว่าหลังจากที่เป็นข่าวก็ได้มีโอกาสคุยกับสาวแอฟบ้างซึ่งนางเอกรุ่นพี่ทักมาถามว่าตัวของตี๋ลำบากใจไหมกับการตกเป็นข่าว ซึ่งตี๋เผยว่าไม่มีความรู้สึกนั้นเลย ส่วนตัวแล้วดีใจด้วยซ้ำที่ได้เป็นข่าวกับคนที่ชื่นชอบ เพราะตนชื่นชอบแอฟ ทักษอรมานานแล้ว แต่ก็ยอมรับว่าแปลกใจมีชื่อตัวเองโผล่ขึ้นมาจนแฟนๆจิ้น คาดว่าอาจจะเป็นเพราะออกรายการสามแซ่บและมีการเล่นละครด้วยกัน ฉากสั้นๆจนแฟนๆอาจจะเห็นเคมีขึ้นมาส่วนตัวเองมองความรักไม่มีอะไรกั้นไม่ว่าจะอายุหรือเพศ ส่วนวันเกิดของสาวแอฟที่ผ่านมาหนุ่มตี๋ก็ยอมรับว่าได้มีการส่งดอกไม้ไปอวยพรขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจและชื่นชอบ บอกแล้วแต่คนคิดหลังบางคนมองว่าเป็นการสร้างกระแสยันเรามีหน้าที่ทำหน้าที่ของเราและสนับสนุนคนที่เราชอบเท่าที่ทำได้ เหมือนเป็นแฟนคลับพี่แอฟคนหนึ่ง ยันตนยังโสดและตั้งใจทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนเรื่องความรัก ซึ่งจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวของหนุ่มตี๋นั้นเรียกได้ว่ามีอยู่หลายประโยคที่ชาวเน็ตแห่ชมระบุแมนมากโดยเฉพาะที่ยอมรับว่าดีใจที่ได้เป็นข่าวกับคนที่ชื่นชอบ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ